คนคนคน
สี่ท่อเด้อเขาสั่งสี่ท่อได้
โดยโดย
ท่อหน้าเม็ดประมาณ เม็ดแปดสิบหรือว่าเก้าสิบนี่ก็ได้แล้ว
เนาะ
อ่า เออโอ้ยเห็นเสากบเลยดีใจแล้วบัดนี้เนาะ
โดยดีใจ
อ่าสิบปีวันที่รอคอยเนาะ
<laughs> โดย
สิว่ากัน อ่าอ่ะนะ อ่าบัดนี้พี่น้องเนาะเปิดภาพเปิดกล้องมา อ่าพร้อมลุยเลยแหล้วบัดนี้พี่น้องเนาะตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่ผู้ข้างล่างพุ่นเนาะ เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเป็นหน้าบ่าวของทางน้องวิเนาะหรือว่าทางอีหลาบินี่แหละพี่น้องเอ้ยทางผู้เชียงกับบ่เคยเข้าไปถ่าย อ่าทางอัปเดตจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าวันเวลานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเบิ่งนํกันอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยนั่นก็สิเข้าไปเยี่ยมยามทางครอบครัวน้องเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็คอมเมนต์บอกไลน์เนาะพี่น้องเนาะ มาต่อกันพี่น้องเนาะเรื่องของน้ำของในมื้อเช้านี่ก็พูดคุยแจ้งข่าวดีแล้วเนาะ มาต่อกันบัดนี้เนาะเนี่ยระบาวของทางน้องอาวิ อ่าเราสิมาขุดซอยพี่น้องเพราะว่า อ่าจุดที่มองเก่าหั่น อ่ามันติดกับน้ำประปาแล้ว เนาะเฮาก็ฮู้กันนะพี่น้องน้ำกินกับน้ำอ่าห้องน้ำใกล้กันมันบ่ได้เลยพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่ นี่แหละเนาะมาขุดแถวนี้แหละอ่ายกย้ายมาหม่องนี่แหละเนาะ แล้วก็ทางระบาวแล้วก็สิขุดซอยซอยกันเนี่ยเนาะพอดีก็ อ่าทางบ่เสียงเนาะเลยซื้อ อ่าหมักจก เอ่อซิมส่วนพี่น้องเออมีแต่ซิมส่วนเนาะ อ่ามาให้เรา ทางน้องเอ็ดนี่แหละพี่น้องแล้วก็ซื้อตะปูอ่าหกแปดสิบอย่างละโลมาให้ทางสร้างนำพี่น้องเนาะเพื่อไว้ตอกนี่แหละกะเกียมเนาะเอาเดี๋ยวพ่วงเบิ่งน้ำกันยาวๆมื้อนี้พี่น้องเนาะว่าอ่าบ้านเฮือนซานทั้งพอเรานำแล้วก็ทางน้องเอ็ดเนาะอยู่ในระหว่างขั้นตอนใดแน่ แล้วก็หลักๆเลยก็แม่นตัวนี้แหละเนาะ อ่าทางหมู่เสียงก็ไปสร้างมาแล้วพี่น้องเป็นท่อเป็นพวกเอ่ออันนี้ สร้างมาครบหมดแล้วเนาะ อ่าคันว่ายังขาดก็ อ่าดินบล็อกพี่น้องเนาะถ้าว่าอยากให้เต็มระบบ เพราะว่างบนี่หนึ่งหนึ่งหมื่นบาทนี่จังไรก็บ่พอพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นเงินกีบเฮาก็หนึ่งล้านเอ้ยบ่แม่นหกล้าน อ่าหกล้านปลายๆนี่แหละบ่เสียงก็แตกมาแล้วพี่น้องเอ้ยให้นี่ก็ไปสร้างให้กับทรายก็เบิดไปสองล้านสี่แสน แล้วก็รวมทั้งท่อเสา ปูนเหล็ก แล้วก็อันนี้แหละเนาะ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้จ่ายเดี๋ยวรอเบิ่งบิลนำกันอีกนึงอ่าพี่น้อยเนาะ อ่าคันว่าขาดกะเนาะพี่น้องอยากซอยอยากให้มันแล้วมันทั่วมันงามก็แม่น อ่าดินบล็อก แล้วก็ปูน แล้วก็รวมทั้งค่าสร้างน้ำเนาะ อ่าค่าสร้างนี่บ่เชียงยังบ่ทันได้คุยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าอยู่ในระหว่างมันงบบ่พอบ่เชียงก็ได้ก้ำกึ่งตอนที่แรกว่าสิเฮ็ดสังกะสีนั่นแหละพี่น้องเนาะ เอาตัวนี้ก็ยังขาดอยู่พี่น้องเนาะอ่าเรื่องดินบล็อกแล้วก็ปูน แล้วก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะเดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกันอีกแต่พี่น้องอยากสมทบเพิ่มเติมมากะให้อยากให้แล้วให้ทั่วกันนี่แหละพี่น้องมาตอนนี้เลยเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าเบิ่งแย่งนำกันเนาะทางทีมงานเฮาก็สิได้เข้าห้องน้ำห้องในแล้วบวกกับทางอ่าในครอบในครัวนำกันเบิดอีแหละพี่น้องเบิ่งแย่งนำกันเนาะ เออไปไปเบิ่งตัวจริงนำกันผู้พี่น้องกำลังลุยพากันบุกเบิกอยู่ต่ำๆต่ำอยู่เนาะไป อ่าพี่น้อยเนาะทาง สร้างก็กำลัง เคลื่อนย้ายไม้ อ่าน่าจะเริ่มหมากบ้าบัดนี้พี่น้องเนาะ อ่าเสาบ้านขึ้นซานของทาง อ่าพ่อน้องเอสเนาะนี่แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราก็น่าจะครบแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวจ้างย่างไปเบิ่งน้ำกันเนาะหันมาทางนี้ก่อน ว้าวเริ่มแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าตุ่มต่ำตุ่มต่ำอยู่นี่เนาะ อ่าน้าบ่าวทั้ง อ่าอีหล่าน้องวิเนาะ สบายดีอ้ายเด้อ อ๋อใครหลอกกล้ามมันใหญ่อยู่เนาะ บ่เป็นไดเฮือบ่ได้บ่เป็นไดเมื่อยหรอก
เมื่อยแล้วแดดนี่นะ
แดดเนาะ
แดดนี่ เฮ็ดเฮ็ดยามแดดอีก
เอาเด้อเอ้าทางน้องเอ็ด
สบายดี
ฉันเฮ็ดแล้วสิล่มเลยทางนี้กัน <laughs> อ่าเนาะกว้างยาวหน้าเม็ดเด้อ
ได้ชำนี้นะ
อืมประมาณนี้แหละ บ่แล้วจังเชาะอีกเทื่อนึงเอาขุดขึ้นมาก่อน อันน่ะ ไม้หันบ่คนออกก่อนบ่ เพราะว่าดินนี่มันลายเด้หรือสิขุดชาลงมาพี่บ่
เออ ในไอ้ลูกในเวนอยู่นี่ไหม ได้
หรือว่าสิเอาขี้ดินตัวนี้ซาลงพี่บ่
โดยโดย
แม่นก็ได้ซะเนาะเอาซาลงมาพี่ตัวนี้บ่ต้องมันก็ได้เนาะ ได้คือกันเพราะว่าทั้งนั้นมันสูงเลยเนาะ เออเอาอันนี้ส่วนเขาใส่รถละ ลวงได้ห้าสิบพันกีบ ส่วนซาลงไปพุ่นละซาลงไปไกลๆรถเพราะว่ามันยังสิได้ลายอยู่ ลองเบิ่งอยู่ส่วนใหม่คักอยู่บ่ คือบ่เอาหม่องเก่าหั่นนะบ่าว หม่องเก่าหั่นเราขุดน่ะมันเป็นหยังอยู่หั่นน่ะ
มัน มันถึกน้ำใกล้เคียงกับน้ำน้ำกินนะ
โอ้ใช้พาย่างไปเบิ่งเด้
<laughs> โดย โดย
อ่าทางโนเฮ็ดนี่ท่าก็ได้ล่ะเด้อ เขาก็มาก็บ่ได้สังเกตได้
เ
โอ้
ออเวลาเวลาทุกคนเหรอ
เออเรายินแต่เราว่าอยู่ว่ามันใกล้ครับแต่ว่าจะใกล้หรือไกลส่ำใด
น้ำกินนี่
ใช่ โอ้น้ำกินอยู่หั่นบ่
โดย
เอ่อน้ำของเจ้าไส้น่ะเนาะ
โดยใส่หลายปีแล้ว
อืม
นี่ก็สามเม็ดแล้วกินน้ำนี่สามเม็ดห้านี่นี่ก็สองเม็ดเลยยังฮอดน้ำแล้ว
มันใกล้กันโพดเนาะ
โดย
โอ้บุติและนี่เนาะ
โดย
เออก็เลยสิย้ายไปพุ่น
โดย
มีแต่ว่าตัวนี้ฮะถมเนาะ
โดยทม
ขุดถมมันละ
เออ
อ๋อมันใกล้น้ำกินน้ำใส่อยู่นี่เนาะวันห้องน้ำอยู่นี่บ่คือเป็นไรแล้วเนาะ
โดย
เลยเอ้าโอเคใช่เนาะ ไปไปเนาะ มาบุกทางนี้ เอาลุยซอยกันเฮาเนาะ อ่าส่วนและบีลงมาไกลๆโลดหลาย ผู้ขุดชาลงไปผู้ อืม อืม พาทั้งน้องๆพุ่นออกไปเด้อเด้อพาขึ้นผู้เด้อไปลิ้นผู้เด้อขึ้นเฮ็ดเวียก อืม คือบ่ใส่เกิบแน่ ใส่เกิบเอาเกิบแข็งเหยียบมารถ มันจังคัก เจ็บตีนไหนเปื่อแล้ว อืม เอามื้อนี้ให้ได้เริ่มเม็ดหนึ่งจักสองสามท่อมื้อนี้เนาะ อ่ามื้ออื่นเพิ่นเดินทางมาพี่น้องเอ้ยท่อเนาะ แต่ว่าแห่ทรายนี่ อ่าจักสิว่าจังไดแล้ว มื้อนี้หรือว่ามื้ออื่นนะนี่ก็ติดตามเบิ่งนำกันเดี๋ยวเพิ่นโทรมาแจ้งอีกเทื่อนึง อืมนี่แหละขุดท่อตรงนี้เนาะห้องน้ำก็อยู่แถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ปรับหน้าที่ดินแถวนี้ก็เป็นขุดลงเนาะ อืม
โอ้ยกัน ว่าว่าช่วยเปลี่ยนอันได้ป่ะ
อืม
โอเคโอเคโอเค
<laughs> เอาเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นเพิ่นจังมาช่องเบิ่งอีก อ่ามาเบิ่งทางนี้ก่อนบัดนี้ เอาตะปูมาให้สร้างก่อนพี่น้องเนาะ อ่าซื้อย่างละโลพี่น้องเนาะก็ซื้อน้ำซื้อใน อ่าเป็นบางช่วงบางเวลา เงินจำนวนที่เหลือ จากงบค่าสร้างอะไรพี่น้องเนาะก็ยังเหลืออยู่หนึ่งล้านบัดนี้ นั่นก็เอาไว้ค่าสร้างหนึ่งล้านว่าเพิ่นเบิกไปแล้วมื้อเช้านี่เนาะสี่ล้าน กีบ อืม เอาสบายดีสร้างเด้อ โดยโดย เอาเนาะ เอาตะปูจัดพี่ตอกบาทนี่ จัดเด้อย่างละโลก่อน <laughs> เออบ่เป็นว่าลายมาได้หรอกย่างละโล เริ่มเริ่มมักงามเนาะเสาเนาะใหญ่ใหญ่แล้วก็ยาวเนาะ
โดย
เนาะอ่ะ
เอาสวัสด
สวัสดีเด้อพ่อีเด้อโอ้ยเห็นเสากบเลยดีใจแล้วบัดนี้เนาะ
โดยดีใจ
อ่าสิบปีวันที่รอคอยเนาะ
<laughs> โดย
สิว่ากัน อ่ะได้ นั่นแหละพี่น้องใช่เสืองามแท้ไม่ใช่นี่
เสือเสือเบาเตียงนะฮะ
ฮะ
เบาเตียงฮะ
เออเสือสงกรานต์เด้นี่เนาะ
โดย
เออ อ่าเอาเนี่ยกำลังเริ่มหมักบ้าอะไรก็แม่นมื่นตอกเลี้ยงไว้แบบสั้นเนาะ
โดย
นั่นแหละพี่น้อง อ่าเฮ็ดตัวนี้น้ำเนาะแล้วก็ห้องน้ำน้ำ
โดย
หลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกันเลย งามเนาะเสาเจ้าเนาะ
โดย
กบออกมาโดยอ่องตอง อ่าหม้อนี่บ่กล้าใต้เลยแบบนี้เนาะ
โดย
อ่าห้องน้องเอสนี่ยังมีเปอร์เซ็นต์อยู่เลยเพราะว่าใหม่ๆเนาะ
โดย
อ่า
เออ
ตัวได้สร้างเขายาวตัวได้ซ้ำกันเนาะ เอาซ้ำกันให้หน่อยเด้อ ขนาดกว้างยาวซ้ำกันเบิด ตามสูงซ้ำกัน คล้ายๆว่าให้เป็นระบบเดียวกัน
โดย
เวลามองมามาทางทางง่ายเดียวกันไปดิให้มันเป็นแผดเลย
<laughs>
พาแผดเลย และยกตัวอย่างคือเฮือนทรงนี่น่ะจะเป็นเฮือนทรงที่ อ่าสบุญช่วยเนาะหรือว่าทางผู้ใหญ่ช่วยอยากให้มันเป็นเอกลักษณ์นะอยากให้เป็นแบบเดียวกัน
โดย โดยโดยโดย
อ่า เป็นพาแผดได้เด้นี่เนาะ
โดย
บาน <laughs> เออคักปานยังแหละนี่เนาะ อืม ครบออกมาเนี่ยยังงามไหมกันเนาะ
โดย
อ่า เอาเอาละ อ่าทางสร้างเขาก็ผ้าห่มผ้าแพรเนาะแล้วพี่น้องเนาะทางทีมงานก็มอบให้เลย
โดย
พอได้ตุ้มลมหนาว ตอนที่แรกบ่เชียงว่าสิซื้อมาอยู่เนาะแต่ว่า มีเบิดแล้วพี่น้องทางทีมงานมอบให้แล้วก็ได้ยากเนาะ ไปย่างไปเบิ่งห้องน้ำก่อนกูละ
โดย
เบิ่งน้ำกันบ้านนี่ คันว่าเราบ่พานี่ ขุดนี่บ่เว้าได้นี่ อ่าระวังแน่แหละเนาะ
โดย
ขึ้นมายากอีก
อืม
เออเอาเนาะ มันจังแดดเนี่ยคือว่านะ
บ่พูดโลกแต่ไหนกูปิมเจิงกี
อ่าผู้ขุดแล้วก็ผู้ส่วนเนาะซอยกัน
เลย
เมื่อยกับพักผ่อน ดินมันดินโพนเนี่ยดินกระเจ้าดุดอันนี้เนาะ
โดย
นี่แหละพี่น้อง อืม จกก็คือบ่นั่นปานใดเนาะหรือว่าดินแข็งบ่ เอาบ่อะไร
ดินอ่อนอยู่หลุมนะ
ฮะ
อยู่ทงในแข้งอยู่ดุมอ่อน ดินกี่คุย
อืมถ้ากุดลงไปเนี่ยจังสิอ่อนเนาะมันยังแข็ง
โดยอ่อนเลย เนี่ยพอขุดก็ไปแอดขุดสองมือ
อื
แล้ว
ม
ขุดน้ำกับแอด
อันขุดตัวนั้นหั่นบ่สองมือบ่
โดย สองมือกับแอดขุด มาสองคนขุด
อื
แอดนี่ขุด
ม โอ้มันยังจะเอามายังสัตว์ตัวนี้นะ
<laughs> ขุด
ขุด
โดย
โอ้ ปวดเบิดกล้ามแรงนี่
<laughs>
เต็มที่รถเจ้า อ่านี่แหละขุดนี่แหละห้องน้ำก็จะอยู่โซนนี้เนาะ
โดย
แถวนี้แหละ กกตัวนี้คือบ่ตัดของรถนี่
ก็มีเหล็กตัด
ไปหาเลื่อยมาเนาะ
โดย
เลื่อยมาตัดซะ ตัดเอารถ
ตัด
ตัดให้มันเป็นซะ หรือว่าคากกหมากอันนั้นบ่
บ่ตัดมันแล้วกบ
อืม
ยับทนาย
นี่ว่าหมากแก้วมังกรน่ะเนาะ
โดย
เอาออกรถมันบ่ได้มีหยังดอก
ทนายให้
หาเลื่อยมาตัดออก ได้ปรับหน้าดินมันจะงาม
โดย
อ่าได้ที่ดินงามมันก็จังหาซื้อหยังมาปลูกผังไว้บาดนี้
โดย
อืม
ซื้อต้นมะม่วงงานปลูก
เออเอาคือว่าอัน บ่เชียงคือว่าเห็นต้นมะม่วงว่าปลูกอยู่ไสน่ะ
ปลูกแล้วผมดู
พูดเข้มห้วยเพิ่นปลูก
ปลูกแล้วบ่
เลย
<laughs> เข้มห้วย
ว่าสิปลูกในนี่ว่ายานตึกไม้
เออ เอา เนาะเอาเอาละเบิ่งน้ำกัน
ทงนี่แหละแข็งนี่
โดย
แข็งเลยทง
แข่งบ่อ้
แข็งหาม
อ๋อ
เดี๋ยวตาไปกินตาปลูกอยู่เลยอยู่
เปี้ยถอดนะฮะเป็นเวียนอะไรเลยฮะ
เอ๊ะ
เวียนอะไรเลย
มาแปดสิบดังมาขึ้น
ทำเม็ดเลย
สี่ท่อเด้อเขาสั่งสี่ท่อได้
โดยโดย
ท่อหน้าเม็ดประมาณ เม็ดแปดสิบหรือว่าเก้าสิบนี่ก็ได้แล้ว
นอน
อ่า นั่นแหละซอยกันเนาะ อันทั้งลูกชายคนหนึ่งได้สาเพิ่นไปใช้
ใช่ครับ
ใส่กับหนูบ่
โดยใส่กับหนู
เออคันว่านั่นก็เพิ่นนั่นก็ให้เพิ่นมาซอยตัวนี้ก่อนก็ได้เด้อ
โดยมันไปเลย
อ่าให้เพิ่นมาซอยเวียกตัวนี้ก่อนบัดนี้ ซอยกันนี่แหละเอาเวียกตัวนี้ก่อน
มือให้มันคุดตัวนี้เลยมือ
อ่าขุดซอยนี่กันก่อนให้มันแล้ว
มันไปเลยทางไปละกับ
อืม
แต่ปีตะไกลฮอกเชื่อเบิร์นะ
หมอม arna.
มอมเลย
อืม
น้องเลยผู้เดียวน้องขุดในสองเม็ดผู้เดียว มือหนึ่งเชื่อบ่ฮอดมือหนึ่งนะ
คุดเพรียวบ่
สามโมงแล้วเลยอ๋อ
อ๋อโหดดีร้อยเนาะ
กามบางใหญ่
<laughs> กล้ามใหญ่เนาะสันใหญ่ว่าแหล้ว
บ่บุญว่าย่านกามเราใหญ่บ่บุญ
<laughs> เออบีบัดใดนี่โยเนาะกินดินกู้เหนื่อยแล้วแหละกล้ามใหญ่นี่ อืม อืมเอาเอาละซอยกันอีกกำลังใจหนึงเนาะ เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นซอยค่า
Tarik
วัตถุเฮาก็ซอยกำลัง
apa aja naik kita bang apa aja naik
ได้
Yen apa yang tahan apa dia kan
แม่นชะเข้าไปหลายๆรถผู้ชะขุดลงไปพุ่น แหละ
apa yang kedua itu iya tak pedih
เพราะว่า ลุ่มพุ่นยังสิขุดขึ้นมาอีกอยู่
no
เคลียร์ลงไปรถผู้
iya
อืมก่อนกุ้มเนาะ
อืม
เนาะเอาเอาละพี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อนโทรเบิ่ง อ่าแห่ชายก่อนมาส่งอยู่บ่มื้อนี้พี่น้องคันบ่มีก็สิได้ไปหม่องใหม่ก่อนได้ อ่าทางไอ้เวียดเฮา ติดอยู่บ่เนาะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลมาเด้อบ่อ้าย
ใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว
อ๋อแห่ชายใกล้สิออกมาเด้อบ่
ใกล้ที่ฮอตใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว
อ๋อโอเคเด้อคันว่าบ่ทันมาก็บอกกันได้มื้ออื่นสิได้ออกไปเฮ็ดเวียกหม่องใหม่
ได้ได้ได้บอสมาใกล้ใกล้ที่ฮอตแล้วใกล้ที่ฮอตแล้วใกล้ที่ฮอต
ใกล้สิฮอดแล้วเนาะ
แล้ว เออ
โอเคโอเคสิให้เขาเจ้าเตรียมสถานที่หม่องลงแห่ชายเด้อ
เออจะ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 เห็นรถโฮโวสีขาวเลยจะบอสเอาเลย
โดยโดยโดย โอเคไอ้โอเค เออเอาโอเคเนาะพี่น้อยกำลัง เดินทางมาไอ้ อันน่ะทางไอ้สันใหญ่เขามา คิดว่าแห่ซ้ายนี่สิเอาลงหม่องไหนนี่เจ้าว่า
ไม่ได้ได้
ฮะ
เราตัวไหนเลยเปีย
เพราะว่าหม่อง
น่าเป็นมงนั่น
หม่องนี่นะสิได้ ห้องน้ำนี่เนาะ เอาลงนี่รถเนาะ นี่ตะหน้านี่เลยนี่พี่น้องเอ้ย ถอนี่ลงนี่เลย หรือว่า โอ้บ่ได้แล้วมันหลายแล้วนี่เนาะ เอาลงนี่ดีกว่านี่เจนี่ เจนี่ดีกว่ามีแต่ว่าเขามาซับแปลงตัวนี้จักหน่อย กำลังแห่ชายกำลังมา เพราะว่ามองหันตั้งเทื่อได้สิได้ปลูกเฮือนแล้วนี่พี่น้องเอ้ยมันมันได้ง่ายมันสิง่าย เอาลงเจนี่แหละเนาะ น้องเวทนี่นะมาเอาจกมานี่ก่อนละมาแปลงตัวนี้ก่อนแห่ชายสิมาเด้ เดี๋ยวเอาเอาโจ๊กเนี่ยมาซับตัวนี้ เอาหมกโจ๊กมาเคลียร์ตัวนี้ ซับของรถผมไม่ซับชะขึ้นไปพอ ให้เพิ่นถอยหลังลงนี่เลยนะชะเจ้าเคลียร์ชะไปชะไปจังหน่อย อืม เนาะเนาะเดี๋ยวรอเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องกำลังเดินทางมา อ่ะมาฮอดเรียบร้อยพี่น้องเนาะ โอ้โหคันใหญ่นี่ โอ้ยล้อนี่ โอ้ยับออกเด้อยับออกเด้อ อ่าอ่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งน้ำกันเนาะทรายรถบักใหญ่สองล้านสี่แสน อ่าทักเท่าไรเดี๋ยวเบิ่งบินน้ำกันพี่น้องเนาะ เริ่มมาด้วย พี่พี่ โอ้โหใหญ่เนาะนี่พี่น้องเนาะ อ่าพี่เด้อ นี่เธอนี่ นี่รถ นี่แหละมันจุดแถวนี้แหละป้อมลงนี่แหละไปเลยรถ ทางแห้งเลย บ่ร่วมแล้ว อีกมาอีก มาอีก มาอีก อ่า โอเคเอาเลย เอาลงเลย หนึ่งอ่ะ โอ้ใหญ่เนาะนี่เนาะ โอ้คอนคอนคอน ใส่ ชุดหรือว่า ไปหน้าอีกก็ได้ฮะ บ่เป็นยังไงภาษาก็ได้บ่ละ ลงเลย คันเท่าไหร่เด้นี่พี่น้องเนาะใหญ่ครับพี่น้องเลย อ่ะโอเคบัดนี้เนาะเอาบินไม้ บินจ่ายเงิน โอ้ทุ อ่าทรายเนาะเฮอยู่ลุ่มพุ่นพี่น้อย อ่าทรายนี่สีลายนี่จักน้อยเนาะ อืมเอา นี่แหละพี่น้อยซ้ำนี่แหละ เบิ่งราคานำกัน อืมเดี๋ยวอ่ะมาพี่ก็ได้ เจ็ดเจ็ด มาพี่ละ อ่ะอ่ะจับกล้องให้ไปเสียงนะ อ่ะโอเค มามามาพี่ เด็ดแท้เนาะถอยไปพูดอีกก่อนนะ
นี่ก็ยับยับที่มันแดด
ไปยับมาพี่
เออ
มายังเสียงยัง แต่ย่านแท้นะ สองล้านสี่แสนสี่สิบพันกีบ ทรายนี่หลายน้อยเนาะ อืมเอาละบินนี่เด้อ นะจ่ายเงินเพิ่นก่อนเบิดเลย อ่ะมามายืนพี่ละพ่อ หนึ่งสองสามสี่ เฉพาะแห่ทรายเด้อนี่สองล้านสี่เด้ เนาะ อ่าเบิดไปสองล้านสี่แสน อ่ะนี่ได้เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอบใจแล้ว
เด้อเด้อนับนับเบิ่งก่อนก็ได้เจ้า สองล้านสี่แสน
พอละ
ตอนหกสิบพันกีบ
เป็นเป็นเป็น
อืมเฮาก็บ่มีเด้ บ่มีเงินน้อยครับ
พอละ
อ่า
พอแน่
เดี๋ยวเฮาเบิ่งก่อนจะมีบ่ บ่พอครับไม่
ได้ได้ได้
บ่พอทอนให้เฮาดอก
เป็นทอดนะ
อืม บ่พอ
Có mười ngàn đó.
เนาะ
ต้องพอ
Để mình
บ่มีสิบพัน
บ่เป็นหยังเจ้าเจ้าจังติดหนี้ที่เฮายังสิสร้างนำอีกอยู่ดอก
Đò mấy đò đò mày đó.
ฮะ
Đò mày đó.
แล้วก็มือห้า
นี่เด้
Đấy đấy, đưa đấy, có có có.
เจ้าเอาสี่สิบพันบ่
Ừ, xích cái.
อ๋อโอเคหนึ่งโอ้คือใจดีแท้ สอง
ไปหน้าก็ได้
ห้าเนาะ สามสิบเนาะสองสี่หก แปดสิบ
Ờ đó.
โอ้ยขอบใจขอบใจเลยเลย
Có đây có đây. Con ra vô.
เป็นลดราคาให้ให้น้องไอ้เนาะ เออ เออเอาเอาแหละเนาะมีแต่ว่าใหญ่เด็กน้อยดินเด้อ
โดย
อ่าห้ามเด็ดขาดเลยเด้ตัวนี้ อ่าห้ามเลยตัวนี้ให้เด็กน้อยดินบ่ได้ตัวนี้เนาะ
จะมันนะเนาะ
อืม
เนาะจะมันเนาะ
บ่ให้เด่นเด้อ
กินเนาะกินเนาะกินเนาะ
เออเด้อเอาโอเคละ อ่าทางน้องจิตเนาะซอยกันเด้อล่ะเด้อ มาขุดนี่ละ
พอจะพี่มา
เอาละพ่อมาพี่เจ้านะ ไปนั่งพุ่นก็ได้ไปอ่าไปขอบคุณทางแม่เพิ่น อ่าขอบมุกขอบใจทางผู้ใหญ่ก่อน
ไปไหน เมื่อจะมา
เอานั่งลูกเตียงนี่ละ
น่าชอบก็เจอนึงไอ้ตัวเลยจุ
โรยมันเปล่า เป็นเปล่า
เบา
อืม อันนั้นโรมันเปล่า
ไปไปนะบาร์นะ
ไม่ยังละ
มาห้องแม่มาพี่
อ๋อเมนแล้วเอาท่านไอ้บอกเราช้ำเนาะเอานั่งน้ำกันนั่นแหละ อืมเอานั่งน้ำกันงามๆนั่นแหละ มื้อเช้านี่บ่ได้เห็นเราซ้ำเนาะ
ไปซ้อน
ไปสอนบ่
โดยไปซ้อน
อ๋อเด้อเอาสบายดีแม่เด้อ
โอ้ยสวัสดีปัจจัยก็
อ่าเด้อเด้อ
ลำรวย
เออเอาเดี๋ยว เห็นแล้วห้องน้ำห้องในบัดนี้เด้อ
โดย
แต่ว่าตัวนี้เฮาขุดซอยกันเนาะ
โดย
มื้อนี้แห่กับทรายมาแล้วมื้อเดี๋ยวจังเบิ่งน้ำกันว่าสิมีหยังแน่มาอีกเนาะ
โดย
เอามีแต่ว่าและอันนบมือ
โดย
ฝากขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นแน่เด้อ
ดีมีแหงเด้อครับให้ร่ำรวย ผู้นายใจดี ได้สำนีพอเบา
อืมอ่าทางน้องเอ็ดก็ได้ละว่าหลังๆนี่ละ
ขอบบุญขอบคุณเด้อที่สมทบที่สร้างห้องน้ำให้ลูกให้ร่ำให้รวยให้สุขภาพแข็งแรงไปทางใดก็ให้ปลอดภัยเฮ็ดเวียกหยังก็ให้หั่งให้มีสาธุ
โดยอ่าคันสิเว้าก็ลูกเป็นที่พึ่งแห่งพาเนาะ
โดย
อืมแล้วพี่น้อย ฮะมีหยังก็เบิ่งแยงน้ำกันบัดนี้เด้ออันไหนมันบ่ดีบ่งาม
โดย โดยโดยโดย
อ่าเบิ่งเอาเฮาเนาะนี่เล็กน้อยก็บ่ให้มาเล่นเด้ตัวนี้สำคัญเด้เด้อ
โดย โดย โดย
เด้อเด้อเอาซะเนาะลาพี่ลาน้องเด้อก็ได้เด้อเด้อเด้อเอายินดีนำเนาะเบิ่งนำกันว่าจักมื้อมื้อนี้นี่
โดยพระเจ้าอวยพรให้สบายดี
อย่างน้อยคุดนี่ก็ต้องได้ร้อยห้าสิบมื้อนี้เนาะมื้อนี้ต้องแล้วต้องเอาท่อลงมื้อนี้
โดย
อ่าสิได้พร้อมใช้งาน ฮะโอเคเด้อพ่อเด้อ
โดย
ลูกเต้าก็เอิ้นมาทางเบาทิศบ่หยังกันละ บ่จิตเนาะลูกเต้าเจ้าช่วยกัน ฮะโอเคเนาะพี่น้อยเนาะเรียบร้อยแห่ทรายเฮา จวดจัดเร็วทันใจ มื้ออื่นพบพ่อกันอีกต่ออีกเนาะ อ่าเฉพาะตัวนี้พี่น้องเดี๋ยวจังช่วงแรงๆจังมาอัปเดตเบิ่งอ่าเฮือนชาน้ำกันอีกทีนึงเนาะ คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณ อ่าทางแม่ใจดีเนาะเพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อประสงค์ออกนามเนาะพี่น้องเนาะเพิ่น อ่าเฮ็ดห้องน้ำเนาะแต่ว่างบก็ยังบ่ทันพอพี่น้องเนาะอ่าทางแม่เพิ่นจะ อ่าซอยนี่แหละพี่น้องเนาะเฮ็ดตามงบตามประมาณ ถ้าว่าอยากก่อก็ยังขาดดินบล็อกเด้อพี่น้องเด้อดินบล็อกปูนแล้วก็กับค่าจ้างนี่แหละพี่น้องเนาะเล็กๆน้อยๆยังขาดตัวนี้เพราะว่าเป็นไม้ อ่ากับ คือกับหลังคาเนาะสังกะสีพี่น้องยังบ่ทันมีตัวนี้ก็ อ่าถือว่ายังยังดินบล็อกกับสังกะสีเนาะกับค่าจ้างค่าจ้างแล้วก็เป็นวงกบนี่แหละเนาะ อ่าเงินก็ยังเหลืออยู่ สี่ล้านพี่น้องเอ้ยบาทนี้น้ำบ่เสียงเนาะใช้จ่ายตัวนั้นมื้อนี้ อ่าดูน้ำกันว่าสิเบิดเท่าใดเนาะมื้อนี้ก็เบิดไปสองล้านแล้วสำหรับตัวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะพบพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเบิดสุขุสุขคนเนาะคลิปนี้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ